โอ้ แบตมันหมดมั้งวะ วันนี้ทาสีป้าย ทาสีป้ายแล้ว บ้านเลขที่ไม้มงคล โอ้ แบตเตอรี่ไม้กิมบอลมันหมด นะ แบตเตอรี่มันหมด ปุ๊บ นี่ เดี๋ยววันนี้บ่ายก็ออกไปส่งแล้วครับกำลังทาสี นี่บ้านเลขที่สิบห้า สิบห้า สามร้อยยี่สิบสอง วันนี้สิบสี่ เดี๋ยวมาดูกัน ลุงก็ทาสีไป มาดูลุงทาสีป้ายกัน บ้านเลขที่มงคลนะนะ สองสี่เป็นหก เพิ่มสามไปตวง เป็นเก้าเลย ดูมันทาสี ใช้สีน้ำนะ สีน้ำ สีล้างน้ำได้ เดี๋ยวนี้มันสบาย มีสีน้ำ สมัยก่อนหาซื้อยากลำบาก ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยมี สีก็แห้งเร็ว วันนี้ลมแรงครับ ลม ลมแรงพัดสีแห้งไวเลย กว่าจะเสร็จเป็นเดือนเลย <laughs> กว่าจะทำเสร็จ ไม่ใช่มืออาชีพ เป็นไม้นะ ค่อยๆแกะสลักเอา ถ้าใช้เครื่องคอมพิวเตอร์มันสวยนะ ตัวเลข แต่เราใช้เครื่องมือใช้สว่านใช้มอเตอร์เจียเอา มันทำครั้งเดียวมันคุ้มนะ ใจเย็นๆในเวลาทา ใจร้อนไม่ได้เลย ใจร้อนเสียเลย ไม่ได้ทำงานมาสามวัน ความดันขึ้น ลงไปกินเค็มมากเกิน ซัดปลาร้าเข้าไป <laughs> เล่นปลาร้าเข้าไปความดันขึ้นลิบเลย เออ ลุงซื้อไอ้ตัวตัวจับมันได้แล้วนะ ไอ้ตัวแขวนน่ะ ตัวแขวนนะลุงซื้อมาได้แล้วนะ ตอนนี้ใครที่ได้ป้ายชุดแรกนะครับ เดี๋ยวลุงส่งไปให้นะ เดี๋ยวลุงส่งตัวแขวนไปให้ใครที่ได้ที่ที่ลุงส่งป้ายไปให้ชุดแรกแล้วนะ ลุงไปหาซื้อมาได้แล้ว ไอ้ตัวแขวน เจอแล้ว เดี๋ยวลุงส่งไปให้นะครับนะลุงแกะตามไม้นะ ไม้มันโค้งมันนูนก็แกะไปตามไม้ ใครอยู่ว่างๆลองลองทำดูนะ <laughs> เดี๋ยวบ่ายนี้ก็เสร็จแล้วครับ เหลืออีกสามป้ายแล้วก็ไปส่ง สีน้ำสีทองมันแห้งไว ชุดแรกที่ลุงส่งไป ช่วงนั้นนะฝนตกหนักตกบ่อย ลุงต้องอาศัยทาทากลางคืน ทาไปรอบหนึ่งแล้วปล่อยให้แห้ง พอแห้งเดี๋ยวเรากลับมาทารอบที่สอง เดี๋ยวมารอลุ้นก็ลุงจะแกะสลักพระพิฆเนศ ออกมาแบบไหน <laughs> มีงานสั่ง สั่งให้ลุงแกะพิฆเนศ จะทำครับนะ แต่ไม่รู้จะสวยไม่สวยยังไม่รู้เลยเนี่ย เราไม่ใช่ช่างฝีมืออาชีพ แต่มีไม้มงคลที่ตรงตามตำรา ก็เดี๋ยวจะลองแกะให้ครับ เขาขอมา นี่ลองดูนะ ใช้สีสีทองใช้มันเป็นสีน้ำนะ ไม่ใช้สีน้ำ เพราะว่าภูกันสีพอมันเปื้อนเนี่ย มันแห้งแข็งปุ๊บเราก็ล้างได้สีน้ำ ประโยชน์ของมันเลยแหละ คุณสมบัติของมันคือคือล้างได้ภูกัน ไม่ต้องไปใช้ไอ้ อะไรนะน้ำมันสนล้าง ใช้น้ำเปล่าหรอครับล้าง ล้างภูกันใช้น้ำเปล่าล้าง วันนี้ก็มาพญานาค ตัวนี้เป็นพญานาคนะ นี่ถูกถูกถูกดูพญานาค ภูกันแบนไม่ได้ละ ต้องเอา ต้องเอาภูกันปลายแหลมละ เล่น เล่นลายกับเขาไม่เป็น เอา ใจเย็นนะครับ ใจเย็นทำไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้ ใครสนใจนะครับนะ เป็นงานทำ เรียกอะไร แฮนด์เมดไง เออ ลุงไม่คิดไม่แพงหรอก ถ้าใครอยากได้ แต่เป็นไม้สักนะครับ ลุงทำจากไม้สัก ไม้สัก ไม้สักทองนี่แหละ ไม้มงคลเลย ใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่จะให้สวยเหมือนที่ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์มันไม่สวยนะ ถ้าใช้คอมพิวเตอร์แกะไอ้เครื่องอะไร ซี เอ็น ซี โอ้โหนั่นน่ะสวยมากเลย สวยปิ้งเลยล่ะ แต่ที่ลุงทำนี่มันไม่สวยนะ แต่มันก็เป็นงานมือนะ งานมือ ถ้าใครคิดจะคิดว่าจะช่วยลุงก็นะ ช่วยลุงสนะ ลุงทำให้หน่อย ใครอะ ฮัลโหล
ดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้มันมีมันมีซากเกตอยู่องค์ไหม
เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโทรกลับแป๊บหนึ่ง
ครับครับครับ
<laughs> พอดีมีพวกโทรมาจากเมืองกาญ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ โอเคครับนะใครสนใจ นะลุงทำ อะไรเนี่ย มันเป็นงานฝีมืองานมือทำนี่แหละ ถ้าใครคิดว่าเออ ช่วยลุงเนาะดูดวงกับลุงทุกวัน <laughs> ไปช่วยลุงก็หน่อยเว้ย <laughs> ป้ายบ้านเลขที่ นะ ไปดูนะครับถ้าบ้านเลขที่เราบ้านมันเก่าอ่ะ มันเก่ามันโทรมแล้วนะมันเก่ามันโทรมแล้วเราก็ จะเปลี่ยน นะเราก็เปลี่ยนมันสมัย นะพลาสติกมันโดนแดดอะไรมันก็กรอบแตกง่าย นะพลาสติกอ่ะ มันโดนแดดโดนแล้วมันก็กรอบแตกง่าย แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นไม้นะอย่างอย่างที่ลุงทำเนี่ย นะ อย่างอันเนี้ย แผ่นเนี้ยมันสิบห้านิ้ว สิบห้านิ้วที่ลุงทำ ก็นิ้วละหนึ่งใบแดง บวกค่าส่งไปอีกอีกแดงหนึ่ง บวกค่าส่งอีกแดงหนึ่งไม้ทั้งดุ้นเลยนะแล้วก็แกะ นะครับ ถ้าเราไม่คิดมากเรื่องนั้นนะเราเอาแบบเงงานมือนะมันอยู่นาน แต่สนับสนุน คิดว่าจะช่วยเหลือกันก็ได้ เป็นไม้สัก หนาเลยเนี่ย แผ่นเดียวเลยเนี่ยไม่มีหลุดไม่มีหักตัวตัวหนังสือไม่มีกระเด็นไปไหนเลยเนี่ย นอกจากคุณเอามีดเอาขวานมาฟันมันนั่นแหละ มันถึงจะหลุดกระเด็น อย่างเงี้ยถือว่าสวยนะ เห็นไหม มองดูไกลๆไหม พอมันโดนแสงมันสวยสะท้อนนี่ลุงทำให้ สวยนะเออ โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะใครจะไปเรียนรู้ใครอยากทำดูนะครับไม่ยากครับอันเนี้ยไม้สัก นะครับทำจากไม้สักแล้วคุณก็แกะสลัก ลองไปดูแต่คลิปต้นๆแรกๆที่ลุงทำนะครับแล้วเราก็แกะตามรูปภาพถ้าเราวาดไม่เป็นเราก็ก๊อปปี้มาแปะแล้วก็เราดินสอนั่นแล้วก็ค่อยๆเอาสิ่วซ้อเอา นะเขาเอาสิ่วซ้อเอาตามร่องตามรอยเดี๋ยวพรสวรรค์มันเกิดขึ้นเองแหละ นะเนี่ยตัวเลขเราก็แกะ นะขอบคุณทุกคนนะครับที่สั่งขอบคุณมากครับสำหรับบ้านเลขที่ สิบสี่ทับยี่สิบสี่ ขอบคุณมากนะครับนะที่สั่งมาตอนนี้ชุดที่สองเดี๋ยวชุดที่สองนี้มีมีไอ้ตะขอเกี่ยวแล้วล่ะลุงหาซื้อได้แล้วตะขอตะขอที่สำหรับแขวนป้ายที่ติดข้างหลังสองอันเนี่ย ลุงซื้อมาเรียบร้อยแล้วหาซื้อได้แล้ว แล้วนั้นคนที่ส่งที่ได้ชุดแรกไปนะครับ ติดต่อกลับมาหาลุงด้วยเลยลุงจะส่ง ส่งตะขอไปให้ นะ ลองดูครับใครสนใจบ้านเลขที่ไม้มงคลแกะสลักเนี่ยดูไกลๆไหมเอาติดนี่โอ้โหยังใหญ่เลยสวยเลยมองเห็นชัดเลย เห็นไหม เห็นไหมมองเห็นชัดเลยเนี่ยชัด ชัดสวยเลยล่ะ พญานาค นะครับ ลุงทาสีทอง ขอบคุณมากครับทุกคนครับ